ไม่มีอะไรต้องเสียใจ สามดาวตบทีมชาติไทยยัน ทำดีที่สุดแล้ว การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่กรุงอังการาประเทศตุรกี รอบก่อนรองชนะเลิศ ทีมชาติไทยทีมอันดับที่ สิบสี่ ของโลก ลงสนามพบกับทีมชาติตุรกี เจ้าภาพและทีมอันดับที่ ห้า ของโลก สำหรับการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยจะแข่งขันกันแบบแพ้คัดออก ผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป ผลการแข่งขันเนี่ยปรากฏว่าทีมชาติไทยพ่ายให้กับตุรกีไป หนึ่งต่อสาม เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบห้าต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า โดยในเกมนัดนี้อัชราพรคงยศทำคะแนนสูงสุด ยี่สิบเอ็ด คะแนน ไปรับชมบทสัมภาษณ์หลังเกมของ สาม ดาวตบทีมชาติไทยอย่างบีม พิมพิชยากกลำ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุออนโมกศรี และกัปตันผู้พรพันธ์เกิดปาดกันครับ
พวกเราเต็มที่กันแล้วก็คือคือคือเต็มที่กันแล้วจริงๆค่ะเพราะเพราะว่าตัวหนูเองอะต่อให้ขาจะไม่ไหวก็แบบ มองหน้าเพื่อนอย่างเงี้ยคือแบบฮึบอะคือคือคือทุกคนก็ช่วยกันอย่างเต็มที่แล้วก็ช่วยกันให้ให้กำลังใจกันอย่างดีเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็อยากจะบอกว่าพวกเราเต็มที่แล้วจริงๆแต่ว่า ก็มีแอบเสียดายนะมันมันเหมือนแบบเราเปิดหัวมาดีอะเราเราเราเปิดเซตแรกได้เนาะแล้วก็ เราก็คิดไว้เลยว่าแบบ สู้วะเอาวะแบบแต่ด้วยหลายๆอย่างด้วยสภาพร่างกายด้วยด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันมัน มันก็ทำให้เรา อาจจะแผ่วลงมาบ้างมันมันก็เลยทำให้รู้สึกเสียดายมากกว่าเสียใจค่ะ
ก็เหมือนบิมเลยค่ะ ก็วันนี้พวกเราก็สู้กันมาเต็มที่แล้วก็พวกเราคือแบบ ซ้อมกันมาแบบทุกคนตั้งใจมากวันนี้ คือแบบวันนี้ทุกคนใส่เต็มร้อยจริงๆ คือถึงผลจะแพ้ชนะแต่หนูรู้สึกว่าทุกคนในทีมช่วยกันเล่นได้เต็มที่แล้วค่ะ
มาที่กัปตัน
<laughs> ค่ะ ว่าไงคะ
เป็นไงคะกับเกมที่เพิ่งจบลงไป
ก็อย่างที่น้องๆพูดนะคะ ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ถึงแม้ผลชนะจะออกมาว่าเอ่อไม่ไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไปในรอบสี่ทีมอย่างเงี้ยแต่หนูมีความรู้สึกว่าทุกคนนะเต็ม performance แล้วเขาก็มาดีจริงๆ วันนี้เขาก็มาดีเราก็ดีแต่เขาดีกว่าเขาก็คือผู้ชนะไปอย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะกัปตันภาพรวมของ วี เอ็น แอล ปีนี้ประทับใจเรา
อุ้ยอุ้ยไม่ไหวเลยปังมาก คือมันบ่งบอกให้ถึงว่าสองปีหนูพูดตลอดเลยว่าสองปีที่ไม่ได้ออกมาเนี่ยแล้วเราออกมาเนี่ยเราทำทุกอย่างที่เราซ้อมมาทั้งหมดได้ดีแล้วประสบความสำเร็จเราเตรียมแผนมาทุกครั้งเนี่ยออกมาได้แบบ มันว้าวขนาดหนูเล่นเองอ่ะหนูยังว้าวเลยเฮ้ยได้ยังไงเฮ้ยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็อย่างที่ภาพที่ออกไปโชว์ออกไปทุกคนก็มีความสุขไปด้วยเพราะว่าพวกเรามาพร้อมความสุขจริงๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อย่างไรก็ตามครับก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรจะต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นชาติเดียวในรอบ final ของศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ที่มีอันดับโลกมากกว่า top สิบ ครับ รวมถึงเข้าสู่รอบ final ของศึกเนชั่นลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และก็เป็นครั้งที่สามนะครับ หากนับรวมรายการเดิมอย่างเวิลด์กลางปี นอกจากนี้เนี่ยยังขึ้นสู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลก และอันดับที่ สาม ของทวีปเอเชีย ในการจัดอันดับโลกล่าสุดของ เอฟ ไอ วี บี ครับ สุดท้ายนี้เนี่ยทางทีมงานจาม ดอท คอม ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเดินหน้าสู้ต่อไป และสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับแฟนกีฬาชาวไทยต่อไปครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ